สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท ประเทศเยอรมันนะคะ วันนี้มีดอกไม้ดอกทรัมเป็ต ในสวนหลังบ้านของเราด้วยช่วงนี้เขากำลังจะบานแบบว่าสดใสมากๆเลยแต่อากาศจะร้อนช่วงซัมเมอร์ในชนบทเมืองที่เราอยู่ตอนนี้ก็อากาศแบบร้อน ร้อนมากเหมือนประเทศไทยเลยนะเหมาะกับใครที่ จะปรับตัวไม่ทันคุณต้องมาเที่ยวช่วงนี้ นะคะแต่ว่าช่วงนี้สำหรับครอบครัวเรานะเราจะ อยู่ที่ เยอรมันเราไม่อยากกลับประเทศไทยนะเพราะว่าบรรยากาศมันเหมือนประเทศไทยแต่ถ้าหน้าหนาวนี่เราก็อยากจะกลับ มานั่งตรงนี้ด้วยวันนี้มีเรื่องราวมาแชร์ สำหรับในช่องของเราอย่างที่บอกเป็นการใช้ชีวิตจริงของเมียฝรั่งต่างประเทศแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวต่างๆตอนนี้เราก็มีพอดแคสต์ที่เรา พูดเกี่ยวกับ ความรู้รอบตัวในการที่เราจะมาใช้ชีวิตที่นี่นะไม่ใช่ว่าจะมาหาสามีอย่างเดียวการที่จะมาใช้ชีวิตกฎระเบียบแล้วก็แนวทางต่างๆเป็นการเตือนภัยแล้วก็ มีเรียกว่ามีสาระดีๆนะคะ เอาจบวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องสามีฝรั่งวัยเกษียณอายุ60กว่า กับหลานสาว ของเมียฝรั่ง คุณต้องระวังนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะสรุปตอนท้ายหรือคุณที่ฟังที่เราพูดเนี่ยพอเราพูดเสร็จ ให้คุณสรุปด้วยว่าใครผิด ระหว่างสามีฝรั่งวัยเกษียณแก่แล้วอยากจะกินหญ้าอ่อนหรือเปล่า 2เมียฝรั่งที่ไม่ให้เวลาสามีตัวเอง วันๆได้แต่ไปเที่ยว ปาร์ตี้พบปะเพื่อนฝูง เล่นไพ่ ระวัง 3หลานสาวที่ให้การอุปการะเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก หลานสาวตัวเองหลานสาวแท้ๆจะแย่งผัวเราหรือเปล่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกัน เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาก็ไม่มีลูกแต่เขามีแฟนชาวต่างชาติที่เป็นวัยเกษียณแล้วเขาก็ไปอัวเหล่าไปเที่ยวประเทศไทย โดยที่เมียฝรั่งอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่กว้างขวางรู้จักคนแล้วก็มีคนรู้จักเยอะก็ไปเที่ยวไปเมืองไทยไปหาเพื่อนฝูงไปพบปะแล้วเอาสามีฝรั่งวัยเกษียณไว้ที่บ้าน ให้หลานดูแล คือเขารู้จักกันตั้งแต่หลานยังไม่เป็นสาว เมียฝรั่งก็คิดว่า เอาสามีเนี่ยฝากไว้ให้หลานเลี้ยงเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด 100% แล้วเพราะไม่ได้ฝากคนข้างบ้านเดี๋ยวคนข้างบ้านเขาก็จะ แย่งสามีเราไปหรือเปล่าหรือสามีเราอาจจะไปกิน คนข้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยฝากหลานดีกว่าปลอดภัยอยู่ไปอยู่มา อยู่ไปอยู่มา มีความรู้สึกเอ๊ะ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 แปลกใจปกติเนี่ยสามีของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ประหยัด พอคบไปแล้วจากที่เคยไปเมืองไทยปีละครั้งหรือปีครึ่งไปครั้งหนึ่งสามีฝรั่งบอกว่า6 เดือนเราไปเที่ยวประเทศไทยก็ได้นะเพราะว่าเราสามารถไปได้ เราอายุเยอะแล้วเราอยากจะมีความสุขเมียเริ่มรู้สึกแปลกเอ๊ะยังไงวะ ปกติก็ไม่ได้ไปนานก็เลยไม่ได้คิดอะไรเยอะก็คิดว่า สามีของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยไปเที่ยวไหนไม่ชอบปาร์ตี้ไม่ชอบดื่มเหล้าชอบอยู่แต่ที่บ้านก็เลยไม่คิดอะไรเยอะก็คิดในใจว่าเออไปก็ดี แต่เผอิญ ใจหนึ่งก็คิดว่าเพราะอะไร เผอิญ เรียกว่าอะไรนะดวงเข้าข้างสามีลืม statement เอาไว้บนโต๊ะ เมียก็อยากรู้ว่ามัน มีอะไรบ้างเรื่องเผือกขอให้บอก เราต้องเผือกไปดูปุ๊บอ้าวสามีส่งเงินไปที่ประเทศไทยส่งให้ใคร พอไปดูปุ๊บอ้าวส่งให้หลานตัวเองหลานที่เคยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ส่งเสียเรียนจนเรียนเรียกว่าเรียนจบสูงแล้วอายุ20แล้วหลาน20แล้ว สามีตัวเองก็ส่งเงินให้หลานตัวเองก็ไม่คิดอะไรเยอะก็คิดว่าแล้วทำไมไม่บอกเขาอะทำไมต้องแอบส่ง ทีนี้มีความรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะ ก็ลองถามสามีสามีก็บอกว่าก็ เขาดูแลไงก็ไม่เป็นอะไร แล้วตอนนี้เมียฝรั่งเริ่มมีเซนส์ของตัวเองผู้หญิงเซนส์มันแรงใช่ไหมพอไป อัวเหล่าครั้งต่อไปไปจับผิดเลย จะไปจับผิดเลย ว่ามันเกิดอะไรขึ้นออกอุบายเมียฝรั่งสมัยนี้ก็เริ่มฉลาด ออกอุบายให้หลานตัวเองเนี่ยมาซ่อมโทรศัพท์ให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ให้ลงแอปลงอะไรให้แล้วก็ โทรศัพท์ของหลานนี่ก็อยากจะไปขอดูว่ารูปหนูสวยนะนู่นนี่นั่นปุ๊บก็ไปเห็น คนต่างประเทศนี่เขาจะไม่เล่นไลน์นะเขาจะเล่น WhatsApp ก็ไปดูใน WhatsApp ก็มีชื่อของสามีตัวเองด้วยเขียนคุยกันกับหลานตัวเอง พออ่านในนั้นก็ฉันรักเธอฉันคิดถึงเธอมันก็เกินเลยหลานกับลุง ก็เลยถามความจริงกับสามี โกหกว่าหลานฉันเนี่ยบอกว่า เธอ คุยอะไรกันเธอมีอะไรกันหรือเปล่า สามีก็บอกว่า ไม่ฉันแค่ส่งเสีย ไม่มีอะไรแล้วก็เลยไปถามหลานตัวเองแบบถามเลยชัดๆว่า มีอะไรกับ ผัวของน้าหรือเปล่าหลานก็บอกว่าไม่มีแค่คุยกันเฉยๆที่รักคิดถึงนู่นนี่นั่น เชื่อไหม เอาเรานะเราไม่เชื่อ ฝรั่งเนี่ยบางที ลูกมันยังเอาได้เลยอันนี้หลานเนี่ยไม่ใช่ลูกมันก็นะคิดใครคิดมัน สุดท้ายท้ายสุดเราแก้ปัญหาโดยการที่ บอกพี่สาวผู้หญิงคนนี้ก็ไปเล่าให้พี่สาวตัวเองฟังว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยมีแชทคุยกันอย่างเงี้ย พี่สาวก็โมโหหลานตัวเองก็ เรียกว่า ด่าแล้วก็ ตักเตือน แต่หลานสาวก็บอกไม่ได้มีอะไรกัน ความลับที่บางทีมันต้องตายไปกับความลับนะ ถ้าไปบอกกับไม่บอกเนี่ยมันก็มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นอย่าบอกดีกว่า สุดท้ายสรุป เมียฝรั่งคนนี้เวลากลับประเทศไทยก็ไม่ให้สามีไปวุ่นวายกับครอบครัวแล้วหนึ่ง ประเพณีไทยเนี่ยอย่างผัวเราเนี่ยจะไปเอาหลานเราเป็นผัวเนี่ยอายชาวบ้านชาวเมืองก็ คนไทยรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้จะบอกว่า ไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่เชื่อหรอกผู้หญิงถ้ามันมีเซนส์ปุ๊บว่าเอ๊ะปุ๊บมันใช่เลยอันนี้เราก็เคยมีประสบการณ์ นะคะผู้หญิงคนนี้ก็เลยตัดขาดหลานเนี่ย ไม่ส่งเสียแล้วนะไม่ส่งเรียนไม่ส่งอะไรแล้วนะคือไปโตแล้วก็ไปใช้ชีวิตตัวเองอันนี้ก็ถูก เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า อย่าไว้ใจใคร ไม่ว่าเป็นญาติพี่น้องลูกหลานเนี่ย บางคนเขาดีก็ดีไปนะแต่พูดถึงให้เราระวังตัวสำหรับใครที่ไม่ดี นะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ต้องระวังให้มากๆสรุปผัวก็ อาจจะได้ก็ดี ผัวอาจจะ ไม่รู้จักพอ ตัณหากลับ อยากได้เมียเด็กหรือเปล่าเมียก็ไม่ดีไม่มีเวลาให้ผัวไปปาร์ตี้ไปเมาเหล้าไปเล่นไพ่อันนี้ก็ ไม่ดีสามหลานก็ ผัวของน้าก็จะเอาไหม จะพิมพ์ที่รงที่รักไม่ได้มีอะไรกันมันไม่สมควร นะคะสำหรับคลิปนี้ไม่ยาวแล้วสุดท้าย ขออวยพรให้ทุกคนจงโชคดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะบ๊ายบาย